ไม่กลัวความตาย มากลัวไหม แม่เอ้ย ถ้าลูกตัวเองไปเสียความสาวให้ชาวมนุษย์ เราตาย แม่เอ้ย ลูกตัวเองได้แรง เราตายไม่คุ้มดอกเอ้ย เฮ้ย มึงด่าใครอะ ไม่ใช่ด่าใคร ไปด่าลอยๆ นี่ วันขอบคุณไปถึงแม่ค้ากันนะครับ แรกเดียวหมูย่างไหม อะไรก็หมูย่าง พร้อมด้วยน้ำจิ้ม ขอบคุณมากครับ นะครับ ที่ให้มาแล้วนะครับ แม่ค้าหมูย่าง แม่ค้าหมูย่าง นั่นแหละ แม่ค้าหมูย่างให้มาแล้ว แต่อันแหละ แม่ค้าน้ำปั่นยังนั่งเฉยอยู่ ยังเฉยอยู่ <laughs> หรอยน้องเปียกเราชัดเจน ลูกจะไปวันไหนลูก
หนูจะไปวันนี้ วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ครับพ่อ
เอาอย่างนี้ลูก ก่อนที่จะเดินทางไป พ่อจะสั่งสอนเจ้าสักนิดหนึ่ง พ่อจะสั่งสอนเจ้าเป็นบทเป็นกลอน
ดีครับพ่อ พ่อสั่งสอนหนูเป็นบทเป็นกลอนจำง่ายดีครับพ่อ
ฟังพ่อให้ดี พ่อจะสั่งสอนเจ้าเป็นบทเป็นกลอน ฟังและคิดพิจารณาดูว่าสิ่งที่พ่อสั่งสอนมันถูกต้องหรือเปล่า ฟังพ่อให้ดีลูก
ครับพ่อ
โอ้ แล้วก่อนจะไปฟังพ่อสั่งนะพ่อสอน โอ้ยนะฟังพ่อสั่งสอน ฟังพ่อให้ดี ฟังเถิดเจ้า นักฟังพ่อสั่งสอน ทุกขั้นตอนจำไว้นะตาหวาน ปัจจุบันมียักษ์อันธพาล สังคมบ้านสังคมเมืองเรื่องมาก แสงอัคคีลูกตอนนี้เป็นสาว ผิวขาวด้วยแถมยังสวยต่างหาก อย่าออรอทำให้พ่อยุ่งยาก ระวังปากพูดอะไรก็ให้คิด เราเป็นหญิง อย่ายุ่งให้หญิงแล้วแล้วหมออยากกะบ่าว มันจะเข้าใจผิด นึกว่ารัก ไอ้บ่าวยักษ์มันชิด พอเข้าชิดไปสะกิดบอกรัก ระวังกาย ระวังเอาไว้เสมอ เจ้าอย่าเผลอ ก็เดี๋ยวเจองานหนัก ยักษ์เศรษฐีก็เดี๋ยวมีมากนัก หลอกให้บอกยักษ์ บ่าวยักษ์มันไม่เข็ด หรอยยักษ์ไม่เข็ดเลย มาง้อใจนะพาไปเลี้ยงข้าวพาข้าวไปนอนร้องเอวเคล็ด อย่าเชื่อนักผู้ยักษ์ขี้เท็จ ชอบหวานเด็ดหวังแต่นอพ่อบอก เจ้าไปไหนเจ้าอย่าไปคนเดียว เดินทางเปลี่ยว เดี๋ยวลูกถูกหลอก ยักษ์ปีจอ มาเช้าปอปอกลอก พาก้าวตรอก ไปเลี้ยงเคียงเรียงคิว พวกติดยาบ้า ติดยาบ้า พวกเขามากัดกระเท้า ไปเสพตามความหิว พวกใหญ่ๆ ชอบไม่ไม่นิ้วนิ้ว หมอนี่บ้า ไปขึ้นอัตราอำนาจ สจ. สส. ไอ้ สว. เจ้าชู้ชอบดูหนู ว่าเราออกกระจาก อัตรากันนี่มาประกาศ ทำอุบาทว์กับลูกกูสู้ชอบ จำมาว่ายักษ์ไม่ได้พูดคู่ ไอ้หมอเจ้าชู้ กูบอกให้รู้กันลอด หมอไหนบ้างอยากได้นางไปกอด รักลูกกูมาตามลู่ตามทาง ก็แสนดีใจมาพอสอน ก็แลบิดามายามเช้า เดินทางกี่วัน
7 วันลูกกลับ
7 วันลูกกลับ
ครับพ่อ
อย่าไปเสียความสาวกับชาวมนุษย์ ไอ้เปียก ไอ้พูนแก้ว ดูแลลูกกูกัน ครับ 7 วันลูกกลับ โชคดีมีชัย
7 วันลูกกลับครับพ่อ
อย่าไปเสียความสาวชาวมนุษย์นะ เดินทางโชคดีลูก เดินทางโชคดี ไอ้เปียก ไอ้พูนแก้ว ดูแลลูกกูกัน ครับ
พี่เปียก พี่พูนแก้ว ทำไมล่ะพี่ ทำไมเสด็จพ่อถึงไม่ให้หนูเนี่ยไปยุ่งกับผู้ชายชาวมนุษย์
คือพันนี้ครับน้อง กว่ายิ่งเจ้งอักกี้ครับ คือผู้ชายชาวมนุษย์นั้น ไม่ใช่ว่าอยู่หุ่นเหมือนพี่พันนี้ เหมือนน้องเปียกพันนี้ ผู้ชายชาวมนุษย์บางคนผิวพรรณเหมือนกับน้องครับ
ผิวพรรณเหมือนกับน้อง
ครับ บางคนก็หล่อ
บางคนก็หล่อ
ครับ บางคนหล่อเหมือนกับพี่ตูนเลยพันนี้
พี่ตูน
ครับ
เจ้าภาพ
อันนั้นครับเจ้าภาพ คนนี้มาตรฐาน อันนี้พี่ตูนเรา เจ้าของบริษัททำป้ายครบวงจร ป้ายจราจร อันนี้ครับ นี่คนนี้คนใจใหญ่ใจเติบ น้องเปียก เออ
คนใจใหญ่ใจเติบ แล้วอยู่หล่อกัน
อยู่หล่อ
ใจดี มาตรฐาน
อ๋อ อัน
แกมี
คติประจำใจกัน ว่าพรือ คติของแกก็คือ ไม่มีคำว่าสายถ้าวันตายยังไม่มาถึง ว่าหรอยนะ ชัดเจนคนเนี้ย วัน เออ
นี่แสดงว่าผู้ชายชาวมนุษย์เนี่ย ผิวพรรณหน้าตาเหมือนน้องก็มี
อ๋อ มีครับ คนหล่อๆ ก็ยังเหมือนผู้ใหญ่วัดเราปะนี้
ผู้ใหญ่วัด
ครับ เหมือนเสี่ยน้อยเลยปะนี้ โอ้ อยู่หล่อๆ ไป อะไรเหมือนอาเอกปะนี้
และทำไมผู้ชายชาวมนุษย์ เสด็จพ่อถึงไม่ให้หนูเนี่ยไปคลุกคลีด้วย มันเป็นเพราะอะไรเหรอ
อ๋อ ต้องบอกกันว่าผู้ชายชาวมนุษย์บางคนมันเจ้าชู้ เจ้าชู้ เออ ก็บอกแล้วผู้ชายเราอะ ถ้าไม่เจ้าชู้เปรียบเสมือนงูไม่มีพิษ อ๋อ อัน เออ
แล้วเวลาผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย เวลาเขาอยู่กินกันเนี่ย เขาทำกันยังไงเหรอ พี่ปูนแก้ว พี่เปียก
โอ้ เวลาผู้หญิงผู้ชาย เวลาเขาแต่งงานกันพันนั้น
ถูกต้อง น้องอยากจะรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงกับผู้ชายชาวมนุษย์เนี่ย เวลาเขาแต่งงานกันเสร็จเนี่ย เขาทำอะไรกันมั่ง
คือว่าพันนี้ เดี๋ยวจะน้องเปียก มึงนั่งเฉยๆ พี่หลวงเองน้อง พี่หลวงเอง เข้าใจไหม มึงบอกไว้นี่วะ ไปที่ มึงบอกไว้เลยวะ พี่อยู่พันนั้นเดี๋ยวเดาวานกูอยู่ วันนั้นติงแล้วไปเล่นเกาะหมุย
ไปเล่นเกาะสมุย
ครับ ไปถึงว่าบอกในชายหาด คนอยู่เต็มหมด บอกว่าคนเราในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดมานอกจากเราได้กัน หนุกแต่เขาคนกลับเพอ ไม่รู้ผีไร ไอ้ที่กูแหลงพันนั้น มึงต้องรู้กัน ว่าถ้าไม่หลบไปบ้านนั้นมันไม่ได้ เรียน มึงเข้าใจกัน นี่มึงคอยท่าแล ถ้าบนโรง หน้าโรงคอยแล ยกขึ้นทีคนสองคน ทีคนสองคน ใช่ เอ้า ถ้าไม่ได้หลบป่านนี้ไม่รู้เมียยาย ไม่เอา ผีอยู่พันนั้นเดี๋ยวเดาวานเปรตอยู่
เขาทำยังไงกันบ้างพี่
อ๋อ
เวลาเขาจีบกันเนี่ยเขาจีบกันยังไง
อ๋อ เหมือนพันนี้น้อง เออ เรามาท้ากัน
อะไรนะ
มาท้ากัน
ท่านี่คืออะไร เหมือนที่เรือไปจอดหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่ครับ คือท้าคือเรามาปะกันนะ
อะไรนะ
ปะกัน
อะไรคือปะ
คือเรามาปะศพมัน
อ๋อ เรามาพบกัน
ผางกันแล้วนี่กา ทีนี้พอเรามาพบกันแล้ว ผู้ชายจะเป็นคนถามผู้หญิงก่อน
ก็ถามยังไง
ตอนแรกเขาต้องทักทายก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรหรือ คุณแสงอัคคี
อ้าว แล้วคุณบอกชื่อฉันไปแล้ว แล้วฉันจะตอบยังไง
อ๋อ ตุยเอาเอิญ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร
อ๋อ ฉันชื่อแสงอัคคี
อ๋อ ชื่อแสงอัคคี
ถูกต้อง
แล้วน้องมาแต่ประไหนนี่
อะไรนะ
พี่ถามว่าน้องมาแต่ประไหน
อ๋อ น้องมาจากทางนู้น อ๋อ มากี่คนเนี่ย อะไรนะ มากี่คนเนี่ย อะไรมากี่คน
คือว่าขามา น้องมากี่คน
อ๋อ มากี่คน
นั่นแหละ น้องมาคนเดียว วะ มาคนเดียวนู้ มาแต่เมืองยักษ์มาคนเดียว
ถูกต้อง
วะ หาญนะน้องนะ
อะไรหรือหาญ
หาญมันคล้ายๆ เป็ดครับ แต่ว่าคอมันตัวมันเท่าว่า หาญหนูมาคนเดียว แล้วน้องอีไปไหน
อะไรนะ
พี่ถามว่าน้องอีไปไหน
อ๋อ น้องมาเที่ยวเมืองมนุษย์
อ๋อ น้องอีไปเที่ยวเมืองมนุษย์
ถูกต้อง
ไปไหม เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนอะ
น้องเปียก พาหมู่หญิงไปเที่ยวไหนอิดที่ น้องเปียกแนะนำให้พี่หลวงที ฟาร์มเข้ ไปเที่ยวฟาร์มเข้ ไป เดี๋ยวพี่พาน้องไปเที่ยวที่ฟาร์มจระ ไม่ไปเที่ยวฟาร์มเข้ก็เสื่อมกบไปเลยน้องเปียก ไปไหม เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวงานวัด วัดเขาพุก ไปแลรำวง ไปไหม ไปกินไอศกรีมกินไหม
อะไรนะ
ไอศกรีม
เป็นยังไงไอศกรีม
มันเป็นของหวานของคนชาวมนุษย์ ไอศกรีม
มันเป็นยังไง
มันคล้ายๆ น้ำแข็งบอก แต่ว่ามันเนียนกว่า มันคล้ายๆ เกล็ดลิ้น
น้องกินไม่เป็นหรอก
กินเม่าไหม
อะไรนะ
เม่า
เม่านี่เป็นยังไง
วิธีการทำเม่า เราต้องซื้อรถไถนามาหนึ่งคัน นานครั้นเว้ย ได้กินเม่าสักที พอทำรถไถนามาหนึ่งคัน แล้วทีนี้เราทำเทือก
เทือกนั้นเขากินกับเม่าเหรอ
มึงแหลงเองนะน้องเปียก แต่มันมีกินเม่ากับเทือกแล้ว นั่งเฉยๆ ถ้าขับไม่เป็น เข้าใจไหม อย่าเอามือมาเที่ยวกวนเกียร์อยู่ นั่งเฉยๆ กูขับเอง เพราะว่ากูเคยขับมาแล้วหลายรถ รถบดก็เคยขับ รถสาบานนนก็เคยขับ อะไรล่ะรถสาบานนน รถบดนั่นแหละ เห็นว่ารถสาบาน กันบดกับสาบานเหมือนกัน นั่งเฉยๆ ซ้อนท้ายเอง กูขับเอง ไม่ต้องเที่ยวเอาตีนมาเหยียบเบรก อย่าทำเท้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรหรือ อะไรนะ คุณชื่ออะไรหรือ ฉันชื่อแสงอัคคี ว้าว ชื่อแสงอัคคีเหรอ
อย่าใช้แข็งอัคคีเออจ้ะ แสงอัคคี
ชื่อแสงอัคคี ถูกต้อง ว้าว มีแฟนหรือยัง ฉันยังไม่มีที ว้าว แล้วคุณล่ะ มีแฟนหรือยัง หล่อๆ แบบนี้ ใครจะปล่อยให้ลอยนวล
อุ้ย เป็นลมเลยเว้ย คนหล่อแหลงถึง
มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีแฟนที ไม่มีแฟนที ใช่ แล้วทำไมถึงไม่เอาใคร ไม่ใช่ไม่เอาใคร ไม่ใครเอา
เออ รู้ตัวมั่งก็ดีน้องเปียก
ชื่ออะไรเหรอ เอาชื่อจริงหรือชื่อเล่น ชื่อจริงสิ ชื่อเล่น ชื่อจริงชื่อเปียก ชื่อเล่นเปียกเปียก อ๋อ ชื่อเปียกเปียกครับ เวลาเขาจีบเนี่ยเขาจีบกันยังไง ตอนแรกบางคนก็จีบเป็นคำกลอน คำกลอนยังไง ก็บอกแล้วคำว่ารัก เริ่มต้นจากรอเรือเป็นตัวแรก แล้วค่อยแตกมาเป็นกอไก่ ไม้หันอากาศกั้นกลางระหว่างใจจะได้คำว่ารักสลักทรวง วันนี้ก็พูดแบบบทกลอน บทกลอน คุณ ทำไมผมไม่อยากจะเป็น รู้ไหม ว่าถ้าให้ผมเป็นเครื่องดื่ม ผมจะไม่เป็นเป๊ปซี่ ผมจะไม่เป็นลิปโป แล้วคุณจะเป็นอะไร ผมจะเป็นเบอร์ดี้ ทำไมเหรอ เพราะว่าผมจะเป็นหนึ่งในใจคุณไง คุณอยากเป็นสักนิดหนึ่ง ถอยหลังไปหน่อย ทำไมเหรอ คุณเหยียบหัวใจผมอยู่ไง ว้าว คุณลองนับ 1 ถึง 5 ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบหรือยัง ครบแล้ว ครบแล้วอย่าเลิกนะ ว้าว ไหนลองนับ 1 ถึง 1 ล้านสิ นับยังไงก็ไม่ถึง ไม่ครบอย่างแน่นอน รู้แล้วว่านับยังไงฉันก็ไม่ครบ โอ้ย คุยวันนั้น โอ้ จีบฉันสิ ถ้าไม่จีบแบบนั้น ผมจะจีบเป็นเสียงเพลง จีบยังไงแบบเสียงเพลง <coughs> มาเจอแม่สาวคนงาม เสียงดีจัง ดีจัง เคได้เราเลย เคจะเชื่อแล้ว มาเจอแม่สาวคนงาม น้องเอ๋ย พี่ถามสักหน่อย เดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อยๆ เหนือกลอย หนาวหรือยัง หนาวหรือยังจ๊ะ หนาวแล้ว หากว่าเธอนั้นหนาว เท้าต้องกอดหมอนข้าง ยิ่งกอดละมันก็ยิ่งหน ว สาวเอ๋ยสาวนางนิจจา หาผู้ชายนอนข้าง ไว้กอดงานสักคน เห็นฟ้าครึ้ม พี่ยิ่งกลุ้ม ในทรวงอก ยามฝนตก น้องสาวแสนสงสารบังอร ต้องกอดหมอนนอนทน ไม่มีคนกอดเลย ใช่เลย นี่ก็ใช่เลย ไม่ต้องสวยกว่านั้น ไม่ต้องสวยกว่านี้ นี่แหละพอดี เอ้า นี่ก็ใช่เลย ลามาจากวงนั้น มาถึงวงนี้ เป็นสองวงพอดี มือนี่เกาให้หมดเลย กูชักตายเจ้าเดียว ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชลห้วยละหา งามทั้งบัวตูมบัวบาน เกาะไกไว้คานน้ำตา พอลมพัดมาชื่นใจ โอ้ว่าแม่เอ๋ย กระไรละแม่มา ไอ้ยะ โอ้ว่าแม่เอ๋ย กระไรละแม่มา เร็วๆ อย่าช้า อันนะแม่นานวลใหญ่ คิดจะยับแล้วกิน ขยับ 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 อันน้องเอ๋ย ว่าน้องเอ๋ย ได้มาเจอแจ่มจันทร์ ถูกอกถูกใจ น้องจ๋า น้องจ๋า สบายดี มีหรือยังเจ้าของหัวใจ ไม่มีจ้า เฮ้ย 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 น้องจ๋า ดูมาให้พี่ด้วย น้องจ๋า ดูมาให้พี่ด้วย น้องจ๋า พี่พาเพื่อนพี่มาด้วย
ไอ้ยะ รอย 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 โย พี่หลวงสักนิดน้อง โหนกเครื่องดื่มที่จ่าเกียรติให้มายังเหลืออยู่เลย ยาสูบที่ผู้ใหญ่วัดให้ก็ยังเหลืออยู่เลย เหล้าที่พี่ตูนมอบให้ก็ยังเหลืออยู่เลย ชมพี่หลวงสักนิดน้อง
น้องจ๋า พี่พาเพื่อนพี่มาด้วย เห็นไหมคนสวย เพื่อนพี่หล่อแค่ไหน พูนแก้วหน้าตามันหล่อ อะ พูนแก้วหน้าตามันหล่อ หมาเลยกัดที่หัว คออะช้ำใน แม่หมากัดมันไม่เคยตี เอาแม่หมากัดมันไม่เคยตี มันจับแม่หมาพาไปเลีย โห หมาจนได้ เลี้ยวมาแล้วแม่หมามันยังไม่เข็ด ไอ้ยะ ไอ้ยะ ปิ๊ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยะ เลี้ยวหูมาแล้วแม่ม้ามันยังไม่เข็ด มันจับแม่ม้าพา พอ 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 น้องเปียก แล้วพี่ทำพี่เปียกอย่างนั้นทำไม ปล่อยเดี๋ยวนี้ พี่เปียกหายใจไม่ออก กูรู้แล้ว แหม อุบาทว์มาแล้ว กูรู้แล้วว่าอีลงเรือ ขี้แตกแล้ว ปล่อยพี่เปียกแกหายใจไม่ออก อย่าลงเปียกในวัดในวา เข้าใจไหม พูดให้มันดีๆ เลี้ยวหูมาแล้วแม่ม้ามันยังไม่เข็ด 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 มันจับแม่ม้าพาไป ทิ้งคลองน้ำเจ็ด มาร้องไห้ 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 แล้วกูไม่ใช่ได้ว่าไรมันที พี่อยู่ปะนั้น เลี้ยวโค้งเก่งอีตายโหงแล้ว จีบสิ ทำไมถึงไม่จีบฉันเล่า จีบสิ แล้วนี่กูจีบหมดมัน 10 ลิตรเลยมารู้มั่งไหม